กแล้ว ลากไปแล้ว สายวิ่งแล้วเห็นไหม เห็นไหมฮะ นี่กัดแล้วครับฟองแตก สายวิ่ง สวัสดีครับนั่นนะเดี๋ยววันนี้พามาตกปลาคลองนะ อืม ลองหยอดใน ในนี้ดู เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งชุด เห็นไหมครับ <laughs> เวลาขาดมันจะขาดที่ shock lead นี่เหมือนมีอาการเว้ย เฮ้ยฟองแตก ไปแล้วครับ กลับแล้วครับฟองแตกแล้ว หุย หลุด หุยกัดแล้วครับฟองแตกแล้ว ลากไปแล้วสายวิ่งแล้วเห็นไหม เห็นไหมฮะ หุยขาด ขาดเลย เฮ้ยปลากัดจริงด้วย หางขาดเลย ไม่มีนะถ้ามีนี่โดนละ ไม่มีได้ไงอ่ะไม่มีได้ไง นี่กัดนะครับ ของแตก สายวิ่งนะ เฮ้ยหลุด มีคนบอกว่า ทำให้ปลากัดได้ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ วันนี้ไม่รอดครับ มันก็ต้องมีกันบ้างนะ สวัสดีครับ